ไม่รอช้าค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม เวลาและการเดินทางของจอมเวทค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้สัญญาณกับทางทีมงานได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วสัญญาณเลยนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีม เวลาและการเดินทางของจอมเวทด้วยค่ะ
ฟรีเรน ชีวิตเธอในวันข้างหน้าจากนี้ อาจจะยาวนานมากซะจน พวกเรานึกภาพตามไม่ออกก็ได้
คำอธิษฐานในวันที่จากลา ฟรีเรน
รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้
ฟรีเรนเหรอ
ฮิมเมล
เห็นว่าเด็กคนนั้นเป็นพวกพ้องของท่านฮิมเมล แต่สีหน้าดูไม่โศกเศร้าอะไร
เย็นชาจริงๆ ก็เพราะว่าฉันไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับคนคนนี้เลย แค่ร่วมเดินทางมาด้วยกันแค่สิบปีเท่านั้นเอง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอายุขัยของมนุษย์มันสั้นมากแค่ไหน ทำไมฉันถึงไม่คิดจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะ
ยี่สิบ ปีหลังจากผู้กล้าฮิมเมลจากไป ชาวเมืองนครศักดิ์สิทธิ์ชูเทรา
ต้นไม้ต้นเมื่อกี้นี่ ป่านี้พาเราหลงทุกรอบเลย แล้วตรงนี้มันแถวไหนเนี่ย
ไม่ทราบว่ากำลังหาอะไรอยู่คะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า แค่กำลังตามหาบ้านของคนที่ชื่อไฮเตอร์น่ะ
ถ้างั้นก็เท่ากับเป็นแขกของทางเราสินะคะ
เหรอ
ฟรีเรน ผมอยากขอร้องอะไรอย่างหนึ่ง ช่วยรับคนเป็นลูกศิษย์ได้ไหม ผมขอฝากแฟนด้วยนะครับ
นี่นายจะทำเท่อีกแล้วเหรอไฮเตอร์
ยี่สิบเจ็ด ปีหลังจากผู้กล้าฮิมเมลจากไป
ว่าไปแล้วท่านฟรีเรนคะ การเดินทางนี้มีเป้าหมายอะไรด้วยเหรอคะ ไม่มีเป็นพิเศษหรอก ก็แค่เดินทางรวบรวมเวทมนต์เป็นงานอดิเรกนี่นาแต่ว่าส่วนสูงโดนแซงไปแล้วสินะเนี่ย ก็ตอนนี้ฉันอายุสิบหกแล้วนี่คะเป็นพี่สาวแล้วค่ะ พี่สาวอาหารการกินก็น่าจะเหมือนกันเกือบหมดเลยนี่นาพิลึกจังแฮะ ฉันน่ะไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับแฟนเลยเพราะงั้น เลยไม่รู้ว่าเธอชอบของแบบไหนบ้างอ๋อเป็นเครื่องประดับผมที่สวยจัง ขอบคุณมากเลยนะคะ เริ่มชินมือกับเวทมนต์ป้องกันแล้วสินะ งั้นมาประยุกต์กันหน่อยแล้วกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม เวลาและการเดินทางของจอมเวทด้วยค่ะ โอ้โห
หลังจากนี้เมนสามคนเหมือนเดิมนะคะ
สังเกตเห็นว่า
คอมเมนต์สามคนเหมือนเดิมบอกป่าแล้ว
มีการเล่นกับ จอของเราด้วยเออเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์เนาะ
คอมเมนต์สามคนเหมือนเดิมบอก
เดี๋ยวทำสามารถเก็บ
อย่าแย่งกันพูดเด้อ
prop ลงจากเวทีได้เลยนะคะ
ได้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 โอเคได้ได้
โอ้ มีทั้ง prop ที่เป็นตัวกระทา แล้วก็มีเอฟเฟกต์มีทุ่งหญ้าอ่า ถือว่าเป็นจากเรื่องอะไรนะฟรีเลนเนาะเออก็จะเป็น feel แบบว่าจอมเวทอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรับฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาตรงกลางใกล้ๆดิฉันหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ผู้แข่งขันแนะนำตัวแล้วก็เล่าเรื่องราวของโชว์นี้นิดนึงว่าเอ้ยเป็นมายังไงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเจน name cos ชื่อสมายแคทค่ะ ส่วนเพื่อนหนูชื่อเอมมี่ค่ะ name cos ชื่อเนโกดดีเมอร์ค่ะ เออโชว์ที่หนูกำลังที่ โชว์ที่หนูสื่อนะคะ จะสื่อถึงว่า ฉากแรกนะคะที่ เป็นฉากที่ ดูดวงดาวนะคะ ก็คือเหมือนเป็น เริ่มต้นของในอนิเมะค่ะ หนูก็เลยนำที่จะใส่มา แล้วก็ใส่เพลงประกอบเพื่อให้เข้ากับ บรรยากาศโลกเวทมนต์ในเรื่องนี้ค่ะ ส่วน ตอนที่หนูกลับเจอแฟลนครั้งแรกนะคะ หนูก็ใส่มาเลยค่ะ แล้วก็ ตอนที่หนูลำพัดนะคะ จะสื่อถึงว่าพวกเรา ได้เดินทางท่องโลกไป ทั่ว ภูมิประเทศนะคะ เพื่อที่จะ ปราบจอมมารนะคะ ก็ หนูก็คือเป็นอาจารย์ของน้องแฟลนค่ะ ก็โชว์ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรับฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการนะคะ ขอเชิญเป็นคุณปวลิสาค่ะ ฮัลโหลโอเค test
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นโชว์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ค่อนข้างแปลกใหม่เหมือนกัน ไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อนเท่าไหร่ โอเคอันดับแรกอยากชมเลยค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ดีมาก เพราะส่วนตัวเป็นแฟนพันธุ์แท้ฟรีเลนดูทุกอย่างเลยแบบชอบมาก โอเคดูไปยิ้มไป น่ารักมากค่ะ ใส่ทุก moment ความสำคัญของฟรีเลนเข้ามา แต่ทีนี้ อ่าเรื่อง costume เหมือนจะไหล พอกตัวผ้าคลุมไหลไปอ่าครั้งหน้าลองใช้เข็มกลัดกลัดเอาไว้กันการไหลนะคะ โอเค ขยับไปนิดนึงมองไม่เห็น โอเค องค์ประกอบชุดสวยมากค่ะ หนังเล่นแสงมาก ชอบมากค่ะในหมุนตัวหน่อยค่ะ อุ้ย ชอบมากค่ะ แล้วแต่ว่า เรื่องการแสดงอาจจะยังไม่พร้อมเพรียงกันเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนซ้อมกันกี่วันคะ
ซ้อมกันหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ เป็นช่วงสอบด้วย
อ๋อโอเคชนช่วงสอบ โอเค ไม่เป็นไร เรื่อง inner eye contact กับกรรมการและคนดูนิดนึง